สวัสดีค่ะ พบกับแม่บุ๋มในช่อง Mommy Boombim นะคะสำหรับหัวข้อข่าวคลิปนี้นะคะ รวมมาตรการช่วยเหลือเยียวยาแรงงานทั่วประเทศนะคะ ของกระทรวงแรงงานนะคะ กรณีเยียวยาแก่แรงงานนะคะ ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะ ก็จะมีทั้งรายละเอียดของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานนะคะ แล้วก็สำนักงานประกันสังคมนะคะ เดี๋ยวแม่บุ๋มจะเล่ารายละเอียดให้ฟังนะคะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปรับชมนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการหาข่าวของทางช่องด้วยนะคะ เรามาดูของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกันก่อนนะคะ ในกรณีนายจ้างเลิกจ้างนะคะ ทั้งหมดหรือจะเป็นบางส่วนหรือปิดกิจการนะคะ ก็นายจ้างนะคะ ต้องจ่ายเงินชดเชยให้ลูกจ้างนะคะ ตามพรบคุ้มครองแรงงานพศสองห้าสี่หนึ่งนะคะ ก็จะได้ประสบการณ์ทำงานนะคะ น้อยกว่า หนึ่ง ปีก็จะได้รับอัตราชดเชย สามสิบ วันนะคะ หนึ่ง ปีแต่ไม่เกิน สาม ปีก็จะได้รับชดเชย เก้าสิบ วันนะคะ สาม ปีแต่ไม่เกิน หก ปี ได้รับชดเชย หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน หก ปีแต่ไม่เกิน สิบ ปี ได้รับชดเชย สองร้อยสี่สิบ วัน สิบ ปีแต่ไม่เกิน ยี่สิบ ปีนะคะ จะได้รับชดเชย สามร้อย วัน ยี่สิบ ปีขึ้นไปก็จะได้รับเงินชดเชย สี่ร้อย วันนะคะ หมายเหตุนะคะ นายจ้างต้องแจ้งให้ลูกจ้างทราบก่อนนะคะ เป็นเวลาอย่างน้อย หนึ่งงวดของการจ่ายค่าจ้างนะคะ ก็คือภายในหนึ่งเดือนนะคะ ต้องแจ้งก่อนนะคะ และกรณีนายจ้างหยุดกิจการชั่วคราวเหตุจำเป็นนะคะ อย่างเช่น เศรษฐกิจไม่ดีนะคะ ไม่มีออเดอร์นะคะ นายจ้างจะต้องจ่ายเงินให้ลูกจ้างไม่น้อยกว่าร้อยละเจ็ดสิบห้าของค่าจ้างนะคะ ตลอดระยะเวลาที่ลูกจ้างหยุดงานนะคะ และในกรณีจ้างหยุดกิจการชั่วคราวนะคะ ในกิจการท่องเที่ยวอย่างเช่น โรงแรมนะคะ สายการบินนะคะ ก็อยู่ในระหว่างพิจารณาร่วมกันกับกระทรวงการคลังนะคะ ให้ได้รับสิทธิชดเชยการขาดรายได้ในตรงนี้นะคะ นี้เรามาดูข้อมูลจากประกันสังคมกันนะคะ สำนักงานประกันสังคมนะคะ ในกรณีนายจ้างเลิกจ้างนะคะ ก็จะมีทั้งหมดแล้วก็บางส่วนหรือจะเป็นการปิดปิดกิจการนะคะ ลูกจ้างนะคะจะได้รับเงินเพิ่มเติมจากสิทธิประโยชน์ทดแทนนะคะ กรณีว่างงานจากกองทุนประกันสังคมนะคะ อัตราร้อยละเจ็ดสิบของค่าจ้างนะคะ จนกว่าจะได้งานใหม่นะคะ แต่ไม่เกิน สองร้อย วันนะคะ กรณีสถานประกอบการถูกรัฐสั่งปิด เป็นการชั่วคราวนะคะ เนื่องจากเหตุสุดวิสัยนะคะ ก็ในกรณีโควิด สิบเก้า นะคะ กองทุนประกันสังคมนะคะ จ่ายประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงานร้อยละ หกสิบสอง ของค่าจ้างนะคะ จนกว่าจะกลับมาเปิดกิจการอีกครั้งนะคะ แต่ไม่ให้เกิน เก้าสิบ วันนะคะ หากสถานการณ์ยืดเยื้อเกิน เก้าสิบ วันนะคะ กระทรวงแรงงานจะพิจารณาให้ความช่วยเหลือต่อไปนะคะ แล้วก็กรณีนายจ้างนะคะ ให้ลูกจ้างซึ่งเป็นกลุ่มเสี่ยงหยุดงานเพื่อป้องกันการแพร่ระบาด หรือเป็นการกักตัวนะคะ กองทุนประกันสังคมจ่ายประโยชน์ทดแทนนะคะ กรณีว่างงานร้อยละ หกสิบสอง ของค่าจ้างนะคะ จนกว่าจะสามารถมาทำงานได้อีกครั้งนะคะ แต่ไม่เกิน เก้าสิบ วันนะคะ ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากกระทรวงแรงงานนะคะ หากใครมีข้อสงสัยนะคะ อยากสอบถามก็โทรสายด่วนนะคะ หนึ่งห้าศูนย์หก ได้เลยนะคะ แม่ปุ๋มก็มาอัปเดตข้อมูลให้นะคะ ในการเยียวยาแก่แรงงานนะคะ ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ในตอนนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ